มา มา มาล่อมา
เรามามานี่มานี่ถอยหลังมา
<laughs> เจ้าของควาย อืม ปล่อยปล่อยเดี๋ยวมัน เออ ปล่อยให้มันเลย
สามหกหนึ่ง ศูนย์สาม ศูนย์ศูนย์สอง
วันนี้มาเยี่ยมชมแม่สาวงาม หลังจากคลอดลูกไปแล้วประมาณ เดือนกว่าๆนะครับ
ไม่เคลียร์ท้องอ่ะไอ้ฟูงอุ้มเคลียร์
ยังอ้วนเหมือนเดิม ในในลองลองไล่ไอ
เคลียร์ท้องใช่
ชื่ออะไรนะ ติดตั้งชื่อ
ไอ้มัน มันชื่อไอ้ ชื่อ
มันชื่ออีจับ
เออมันเขาชื่อซับ
อ๋อชื่อซับเอามา
อ่า ไอ้นู่นเงินหมาก็ชื่อเงินหมา
<laughs> เออ
ไอ้เอิญบอกชื่อซับเขาก็เปลี่ยนชื่อ
นะครับ
เคลียร์ท้องใช่เขาทำอย่างนั้นอ่ะ
นั่นชื่อแม่สวย
ถ่าย
นั่นก็คลอดลูกมาแล้ว จะเป็นลูกตัวนี้
มันขี่ไม่ถึงอะไรแล้วมันขี่ไม่ถึงถ่ายขี่
เพื่อนอะไรที่นี่
ปูเนี่ย
มันไม่ได้หันหน้าตรงนู้นนะที่จะให้หันหน้าตรงนู้น
<laughs>
แม่นไปแวงแล้วนะ
ตีนะตีนะ ตีนะเขาจะ มันจะลงแล้วมัน หันมาอย่างนี้ ไอ้ทองหันหน้าอย่างนี้ ทอง
เอาย่ามาล่อพี่กัน
ทองหันมา
แม่มันก็จะ แม่
งาน มันต้อง หวายที่จะนั่นๆมันต้อง จับแล้วต้องเชิดอย่างนี้
ถึง
มันจะ
มันไม่เกี่ยวย่ามันก็
เดี๋ยวจะไอ้โรดมันจะ
เดิมอ่ะ
บอกเดี๋ยวจะสอนให้
ก็ได้นะ
ให้อย่างนี้เลยก็พายอ่ะ
อืม <laughs>
ฟางมันก็กินนะฟางล่อน่ะ
ไป
ก็เดินได้ได้ถือลงแล้ว
ไปที่วางไปดิ ไป
มามา มา เอามา
ย่าเยอะ
โอ้โห เห็นฟางไม่ได้แล้วครับชอบกินฟาง
จะไปหวงตัวอะไรมันจะกินอย่างนี้
กินฟางเก่งมากเลยตัวนี้
มันมา
ชื่อแม่งามตัวนี้นะ ไอ้แม่นั้นชื่อแม่สวยเนาะ
มันนุ่นสวย
โอ้ อ่ะอ่ะอันนี้ลูก
นี่นี่
ลูกชายหรือว่าลูกสาวเนี่ย
ลูกชายลูกชาย
อ๋อ
ทองไอ้ทอง
เอาไอ้ทอง อันนี้ชื่อ ไอ้ชื่อนี้ชื่อไอ้ทอง
นี่คือทอง ซับซับมา ทองซับ มาซับ
นี่นะครับ วันนั้นที่คลอด วันนั้นที่คลอดกลางคืนนะครับ คือตัวนี้ <laughs>
เอาไปกันไม่ทนเลยคันนี้
อ้วนเลยตอนนี้
ไอ้ไอ้โรดบอกแกเลี้ยงควายยังเนื้อยังไงกันเนี่ย บอกกูรู้กู กูอยู่ก็มาทุกวันกูไม่รู้ว่า
แก้มปัดแก้มให้น้อง
ใหญ่ไม่ใหญ่
อ่ะ เดี๋ยวไปดูอีกแม่หนึ่งนะครับแม่สวย แม่นี้ชื่อสวยแล้วคลอดลูกเหมือนกันละคลอดคลอดห่างกันประมาณสักห้าวัน แม่นี้
ไล่เสีย
ลุงเอียดลูกลูกตัวที่คลอดใหม่เป็นลูกตัวที่สามใช่ไหม
ไหน
นะ
อ่ะ
เป็นลูกตัวที่สามเนาะ
ผมว่าควายยังเด็กอยู่เนี่ย
อืมได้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 ลูกตัวที่สามแล้ว อืมเดินมาพอดีเลย น่ารักมากเลยตัวเนี้ย โอ้โห
ก็ถึงหมดเลยจริงๆ มาครับ มา สวย มันเหม็นจับน้ำแล้วนะ เหม็นจับน้ำมัน เดี๋ยวให้แห้งก็เลยมันก็กินกันเกลี้ยง
กินดีไหมแพงโกล่า
โอ้โห กินดี ควายมันอ้วนวิตามินมันดีเนี่ย
อืม
อืม ไอ้ ก้อยก้อยได้เหยียบหางน้อง ก้อย
แม่ใหญ่เนาะอ่างใหญ่ดีจริงๆเลยตัวเนี้ย
อืมอืม เดี๋ยวไปดูของเขาที่ว่าแสนกว่า มันบางก็อีกส่วนเงินของผมนะ
ฝั่งทางโน้นเป็นแปลงหญ้าเป็นแปลงหญ้าแพงโกล่า
อืม โอ้ปลูกไว้ใหม่อีกสามไร่
ปลูกมาอีกประมาณกี่ไร่
สามไร่
ปลูกมาอีกสามไร่เนาะ
ครับ จะเอาไว้ท้องเอกดีพอเดินทีจะทับไอ้ท้องเอกหมอมาบอกท้องเอกไม่ลืมเอาหมา เอาหมาแล้วไปทับของขายกล่องของนี้ก็ทับมาเป็นสิบตัวเลยอ่ะ เดี๋ยวจำไว้จำไว้เดี๋ยวดูตัวนี้ก่อนแล้วไปดูตัวของเขานู่น ฮะ มีหนม ควายเยอะแล้วไปบ้านไอ้เปียบ้านไอ้นั้น แต่ควายสวยมันจะมีไม่ค่อยมีเท่านั้นเนี่ย
ครับคลิปนี้ก็พามาดูนะครับ แม่งามที่คลอดลูกกลางคืนวันนั้น แต่วันนี้ยังไม่ได้เปิดนะครับ ยังไม่ได้เปิดราคา พามาดูเฉยๆนะครับ เป็นควายของลุงเอียด
เขายังไม่
เอาละครับ คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้ครับ สวัสดีครับผม